ดู คิดดู ค่าดอก ค่าดอกพระคมเหลือดาผมจบคลิปเลยนะ อ๋อ ฮะ แป๊บ หาย หาย หายไปไหนนะ เอ้า เอ้า อืม อืม มาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย มันเป็นไปได้เหรอเนี่ย ก็ได้บูกา อันนี้เขาเรียกว่าเอาเปรียบบอสหรือเปล่า เอ้ย เฮ้ยฮึบฮึบ ชาร์จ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  เอานี่ไปกินส้นเท้าไงล่ะ ย่อย่อ ตะวัน ไม่ drop ทุกคน ไม่ drop อ่ะไปซื้อดาบก่อนก็ได้นะ ซื้อดาบซื้อดาบ ซื้อหมัดซื้อหมัดซื้อหมัดใช่ใช่ใช่ ผมว่าตีตัวนี้เสร็จ part ต่อไปค่อยมานี่ต่อนะครับทุกคน ที่เอ่อ part นี้ยังไม่หมดนะ part หาผ้าคลุมโดฟามิงโกยังไม่หมดนะทุกคน หาดาบกับผ้าคลุม part ยังไม่หมดเด้อ โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อหมัดสายฟ้าก่อน เอ่อ ตรงนู้น ใช่ อืมจะไปเที่ยวโดยที่ไม่บอกหนูเหรอ จะไปเที่ยวโดยไม่บอกเหรอ ยายจะไปเที่ยวเหรอ ทุกคนผมซื้อหมัดสายฟ้าเสร็จไปเอ่อคือ จบคลิปเลยนะ อืมฮึ เอ่อ ทุกคน ไกลแล้วนะ หนึ่งสองสาม มาสายฟ้า ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ